เฉลิมขวัญพระพันปีศรีสยาม เรืองรามสิงหมาศ จบหัตถา น้อมสำนึก พระมหากรุณา ปกชีวาอาณาราษฎร เฉลิมขวัญพระพันปี ศรีปวงราช ทุกก้าวญาติ ศิลปา อาชีพสอน ลบรอยทุกข์ บันดาลสุข พสกนิกร ทรงอาทร ราชประสงค์สร้างโครงการ เฉลิมพระชนมพรรษา อภิวาท มิ่งขวัญชาติ เทพดานดล มงคลประสาน พระพันปีหลวงแห่งปวงไทย เกษมสำราญ เปี่ยมพลานามัย ตราบกาลนานทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าในสนั่นอังอุบลกุล ประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย พร้อมด้วย คณะกรรมการหอการค้าไทยสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยและมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย